สวัสดีครับผมพรกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางยโสพี่น้อง ตลาดนัด เชียงหวางยโสประจำวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง ประจำวันอังคาร ที่ยี่สิบห้าแล้วพี่น้อง นี่เวลาประมาณเจ็ดโมงสามสิบเก้าแล้ว อ่ะควายก็เริ่มบางแน่แล้วล่ะพี่น้อง ช่วงเช้าก็หลายอยู่ ช่วงนี้ก็เริ่มบางแล้ว ควายเหลือหน่อยเหลือหลายก็มึงกันไปพี่น้องราคาควายมันสิถูกหรือแพง นี่ได้พอมาหาซื้อมาขาย <laughs> อ่ะเรามาหาสักซื้อพะนะ นี่ก็ได้ก็นี่เวียดกำลังซื้อลอตเตอรี่โอ้ ถึงรางวัลที่หนึ่งก็สิได้มาเอาตัวนี่แม่พวกเวียดเป็นซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นเด้อพี่น้อง ลอตเตอรี่ไทย ควายแม่หนึ่งจักบาทพุ่น นะเจ้าของเพิ่นมึงลอตเตอรี่อยู่พี่น้องนะ
มาบ่จือเนี่ยเอา
โอ้ ควายก็ยังหลายอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็บางตาน้อยหนึ่งอยู่แต่ช่วงเช้ายังแน่นคักแน่นแน่ จักบาทละอ้ายควาย ฮะ
สองหมื่นห้า
ให้ตัวใด
สามโตมัน
สามตัวตัวละสองหมื่นห้าแม่นปะเออนี่สามตัวแม่แยกลูกเบิดแม่นปะ เออแม่แยกลูกเบิดแม่ละสองหมื่นห้า กันเป็นสองหมื่นห้าก็ เจ็ด สามตัวนี่ก็เจ็ดหมื่นเนาะแม่นปะเจ็ดหมื่นห้า เออเจ็ดหมื่นห้านี่พี่น้องแม่แยกลูกเนาะ แม่แยกลูกเบิด ตัวแยงงาม เนี่ย นั่นเวียดเพิ่นก็มาติดต่อกันอยู่อ้าให้เพิ่นเว้ากันก่อนพี่น้องเพิ่นซื้อสิขายกันอยู่ เพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่ เอ้พันหนึ่งได้บ่พะนะ <laughs> เดี๋ยวมาอ่านขาดเลยเฮ้ย เนี่ยเดี๋ยว พันหาพะนะ พันหา
ว่านี่เห็นดอกแต่ซื้อกินนั่นดอก เออ
เดี๋ยวพันหาโอ้นั่น พันหาแม่นไปใส่ละบัดนี้ โอ้งัวกำพร้าควายกำพร้า <laughs> โอ้นี่พันหาพะนะ โอ้หน้าเราก็ได้อยู่ดีเนาะ ตัวผู้ตัวเมียล่ะเนี่ย โอ้มันเป็นตัวผู้ตัวเมียล่ะนี่
มันน้อยตะกวย
ตัวเมียพร้อมตัวนี้แหม
หน่อยต้องกันเหมือน
เอ้ยหน่อยตะกล้วยไปนะ
เขาจักคักแต่ว่า
เออเออเออ
นี่จะเป็นคนเบิ่งคน
ตี
ควายยุทธศาสตร์เสียงไว้ยุทธไหม
แม่นอุต
ปานปานเปิดให้เบิ้งปานเปิดให้เบิ้งบ่
เออ
ปานเปิดให้เบิ่งคัก
ปานเปิดแท่งว่ะ <laughs> ปานเปิดแท่งอยู่โอ้พันหาเมียนไปใส่แล้วเมียมันเรียบร้อยแล้ว
นี่พ่อเบาแล้วครับ
เออมีน้ำผู้ว่าแล้วเมียไปหาสู่แล้ว ซื้อนมกินแล้วเนี่ย อืม อืมพันหาพะนะโอ้นี่ เอาเอาเอาจังสี่เพิ่นเขาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องอืม อ่ะตลาดควายก็คือขึ้น อยู่วันต่อไปเออควายก็หลายอืม เป็นไงมื้อนี้ยิ้มปุ้ยๆได้แน่ไปแล้วมื้อนี้
ภาพไปดอกมัน
ฮะ
เจ้าไปดอกมัน
อิหยัง
แกบ่ลงดอก
เนี่ยงัวเฒ่าจักบาทงัวเฒ่าควายเฒ่าตัวนี้
ว่าเดี๋ยวสามหมื่น
สามหมื่นพะนะ
แม่นั่นน่ะ
แม่มันมันได้ลูกจักตัวเลยนี่
ประมาณสามสี่ตัวเลย
สามสี่ตัวเนาะ
แต่ว่า
เออเออ
เพิ่นเขาเขาขายไปแปดหมื่นตัว
เออเออมันเขาขายไปแปดหมื่นกว่าแต่ว่าตอนนี้มันกับมันก็อายุแปดสมควรแล้วเขาขายในน้ำเนื้อเนาะ
ครับ
แต่ว่ากันผู้ใดเอาไปเฮ็ดให้มีลูกเงยบ่เป็นหยังได้ล่ะ
ครับ
ราคาอ่อนๆนี่สามหมื่นต่อรองได้เนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ว่ามือโทรศัพท์เสีย
เอาโทรศัพท์เสียพะนะเอาพ่ออุดพ่ออยู่สนามก็อุดหนุนกันแล้วเนาะ
ครับ
เออมาประจำอยู่แล้วนี่แหละผู้ที่
ห้อย
ห้อยนั้นนี่นี่จำหน้าเราได้ไปไหนแน่ร้อยเอ็ดยโสไปใส่อีก ที่แน่ๆไปร้อยเอ็ดก็ยโสชั่วโมง สมป้อยก็ไปเอาพ่อ
ไปฮอดพุ่น
อ๋อบ่ฮอด บ้านหันไปวะ
ไม่ไปครับ
อ๋อดีแน่ขึ้นในร้อยเอ็ดกับยโส
ว่าที่เนี่ยคือยโสอย่างเดียว
ยโสอย่างเดียวเอานี่จำเราได้กับมาอุดหนุนเราลดพี่น้อง เอาทีมงานศรีสะเกษ เอาคือยังแอปเปิลครับเจ้าน้องบาทนี่ เอามาเกี่ยวหมากแข่งกันอะไรได้บาทนี่หวัดดีครับบ่มอยคำหมากไงหมานไปมื้อนี่
พ่ออย่าขายพ่อ
เป็นหยัง เอาเป็น
อ้วนโพดเขาว่า
เอายังอ้วนกับตีอ้วนอีก เอาจ้อยกับตีเอาจ้อยยังติตีกระดอเถอะเนาะ
อ้วนก็ว่าอ้วนโพด
เออจ้อยก็ว่าจ้อย มันเป็นยังไงเนี่ย อืม
แล้วกล้วยสองข้ามใช่
เออเออตัวนี้แม่นบ่นี่ หมูจักหมื่นก็อ้วนตัวนี้
ห้องที่หมื่นแปดพัน
โอ้สี่หมื่นแปดพันยังแจ้งได้ว่าอ้วนมันก็มันก็มันก็ต้องอ้วนน่ะเนาะ ซื้องัวกล้วยอ้วนก็ต้องนี่ตัวเนาะแม่นว่าพอให้ นี่ว่าอ้วนโพดปะนะ
เอาใกล้ๆคือจังตัวน้อย
เต้
เอาสองพันบ่
นั่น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 เอาเอาไป
ห้าร้อยห้าร้อยเลยบ่
สี่พัน
เราจะ
ห้าร้อยเลยบ่
บ่มันให้สามพันเลย
เนื้อหลายดินี่เนื้อหลายดิเนี่ยเวียดเพิ่นก็สิเอากันแล้ว
เอาที่บ่ได้บ่เอาสักตัวได้บ่ได้บ่
เอาสี่พันหมื่นสี่สี่ขาย
สี่หมื่นขายบ่พะนะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ขาย
ขายเป้ง
ยินบ่ เบียร์เบียร์ขวดยี่ขวด
เป็นไง
เก้าร้อยนะ
เป้งได้ปะ
เก้าร้อยขายบ่
เท่าไหร่
ให้เจ้าบาท บ่ขาย ห้าพันขาย
ปลายมันหาพัน
เขาว่านั่นล่ะ เอาไว้แจ้งแนวเลยได้ยิน
เอาเบอร์โทรแน่นี่ฝากแน่นี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
ไอ้เบียร์ให้กินเลย
แปดห้าเจ็ดแปดพ่อให้คำหมากเด้อพ่ออยู่ใส่กระรุนเล่ารถนี่ผู้เกี่ยวหมากจ้อจ้อนี่ขายจอบแต่ที่ขายขาดทุนอยู่เศร้าดอก
นี่ก็สิขาด
บ่ได้หรอก
นี่ก็ที่ขาดทุนอยู่
แพงหลาย
กล้วยแม่เฮาผู้
อัน เนี่ยกล้วยแมวผู้อันเอากล้วยจากคอกเพิ่นก็เฮาก็ว่าแพงเนาะ อันเดียวมาถือมันก็
โอ้ยไปซื้อน้ำบ้านก็ว่าคือกัน
เพิ่นก็ว่าให้เนาะ เออเพิ่นก็ว่ามาถือ วันนี้ได้อะไรแพงมันก็เลยขายยากเนี่ยเอาติดตามเราไปติดตามเราไปเอาเอาเอามันมันพลอยมันมัน จัดจอกจัดส่งก็เว้ากันไปเว้าเงี้ยวๆกันไปแล้วพี่น้องจำหนาเราได้อยู่สนามกับมาหาเราหลวด โอ้อาจารย์สมหวังก็แอบแป้วทำงานครับเดียวอาจารย์สมหวังก็เร่งแล้วเร่งอีกคุณ อาจารย์สมหวัง ทีมงานศรีสะเกษเพื่อนเว้ยสวัสดีครับ เออ
นั่นมันก็ใส่เสียเลี้ยงมาไม่บวชมาที่ไหน
เออ ผู้ผู้อันล่อๆหนวดงามๆนี่แหละ เรียบร้อยตัวนี้ขีดสเปรย์นี่
ยังบ่ได้ราคา
บ่ได้ราคาเขาเลยฉีดหน่อยเดียว
ก็เลยให้มันฉีด
คันได้ราคาเขาจะฉีดหลายมันวะเอ้ยจักบาทละเพิ่นถามอ่ะ
หลายบาทอยู่
หลายบาทอยู่พะนะ <laughs> เอาถามตัวไหนจะถามข้างหลังมั้ง
นับทีละบาทหลาย
อันนี้อันนี้นี่ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวผู้ครับ
โอ้มื้อนี้เรื่องเดียวตัวผู้มาขาย
ตัวเมียมันเบิดล่ะ
ตัวเมียเบิดแล้วหาบ่ได้ อืมกันหาจากกันหาได้ก็จังโทรบอกกันเนาะไอ้เนาะเออตอนนี้เอาตัวผู้มาขาย
ก่อนห้าเพิ่นจะได้พอพัน
นี่ราคาอ่อนเนี่ยให้ได้พอพัน แค่อีกนะแค่กระเทิน
ที่เราพอดี
นี่พอดีเห็นวะเอาไปอัน
ขี่ตัวใหญ่หลายจะสูงหลาย
ขี้เนาะ ไอ้เด็กหน่อยขี้ออมบ้านก็เก็บผู้ระบาดก็สิบ่ได้วะ
ใครอยู่เด้อ
<laughs> เออเอา
ผู้ใดมาลุกตอดก็มาโจ้หม่ำก็เศร้าได้
เออ แม่นวะเออแม่นวะเอาสี่เบอร์หารวะเอาเบอร์โทรมาเบอร์นั่นจักบาทพุ่นนะ
สองหมื่นเก้าพันห้า
เออเอานั่น แต่ได้แต่ได้ไปนะเอาเอาเอา เอา
ครับเด้อ
เออ ครับผมครับผมอืม
อะไรอะไรเอาไปก่อนไปก่อน
นี่ไว้ได้ไว้ได้เอาไว้ก่อนนะเท่าไรก็บ่นี่เท่าไรก็
สองหมื่นเก้าพันห้า
สองหมื่นเก้าพันห้าต่อรองไปเอาเบอร์โทรมา
เบอร์โทร ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สามสามสองสาม
สามสามสองสามผู้หนวดงามๆนี่ละเอาตัวจริงตัวถามเด้อมาแต่ราศีเนาะ
เออ
ทีมงานราศีสไลด์จัดให้เด้อเอามันมันพอมันมัน
บ้าน
เอาหอดบ่ต่อส่งหอดบ้านปะนะ
ซื้อไก่ต้มซูกินอยู่บ้าน
อ่ะ เว้ยเพิ่นน่ะเนาะเออ
แต่ว่าไปโคราชไปเวียดนามผมไปส่งเลย
เต้ <laughs> ไปส่งอยู่กันกัน
เออกันแต่มายโสมาส่งอยู่
บ่ไปส่งอยู่กัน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 เลยราคากัน
เออกันได้เพิ่มไปอีก
ก็ได้เพิ่มไปอีกได้อยู่
เออ
ไม่กี่ทีราคาพอไก่ก็คุ้ยไปอีกวะ
แล้ว
<laughs> เรื่องพาสปอร์ต
เออ
เอาบอกกันไปอ้ายเอ้ยยาวๆ
เอาเอา
มันบ่เสมอนี่เป็นใด
โอ้ย
ได้ขายมันมีทุนไป
เดี๋ยวเงินขายมันล่ะรับจ้าง
ได้เงินขายมันมาอีกกันว่ารับจ้างตอนมันจังได้มีทุนมาอีก
ว่าเดี๋ยวเงินมาซื้อกล้วยมาอีก
เนี่ยเอาต่อทุนไปต่อทุนไป อันกันเงินมันเบิดก็หยุดไปอีกเนาะ
ไม่ยังไม่เกี่ยวเขาหน้าปังอยู่
โอ้วันนี้เอาน้ำปังวันนี้
ได้รับจ้าง
โอ้รับจ้างเกี่ยวกับน้ำปัง
เออ
นี่ รถเกี่ยวเขาก็มีเลย
เขาหน้าปังเขากำลังเหลียงกำลัง
บ่กำลังเลี้ยงอยู่แถวนี้ตัวนี้แถวกอวังแถวนี้ตัวนี้แม่นบ่
ทั้งทั้งทั้งไฟทั้งรอยเอ็ดมาทีโซนพ่นไส้กับหลายได้หน้าปัง
อ๋อ อ๋อเออแม่นของเจ้าหน้าปังโซนไหน
ร้อย ฮะ
โซนไหนหน้าปัง
อยู่ทั้งโซนทีละทั้ง
อ๋อทางโซนพี่เนาะอ๋อทางโซนใต้เนาะเอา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 
พ่นไส้ทีละ มันที่รักเกี่ยวเขาหน้าปังไม่เถาไม่เถาแล้วก็ไปจ่อผมมาเมื่อบานจักเทีย
เบ้ ย แม่เฒ่ากระจอกบ่เมื่อบานตะเกียเว้ยเอาเอาเอา เว้าไปเว้าไปเว้ามันกันไปเดี๋ยวพี่น้อง อืม โอ้คนก็เริ่มยืนนิ่งกันแล้วเนาะเป็นได้บ่หมานไปได้ซื้อได้ขาย มาหยังมาหยัง
ขายแล้วขายมาทันแล้วอยู่
ยังมาทันแล้วเหลือตัว เหลือตัวหนึ่งไว้เอามาอีกตัวละบัดนี้ มาสองตัวเหลือตัวหนึ่งมันก็ได้ตัว มีแน่บ่ล่ะเฮ้ยกำไรอยู่น้ำตัวนั้น กำไรอยู่น้ำตัวนั้นหรอพ่อ อ่าอีพอว่ากำไรอยู่น้ำตัวนั้นไปนะอ้าวบอกม่วนไปเนาะพ่อเนาะ อ้าวเว้นเออ อืม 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 แม่หนังแม่หนังเวียดวะ อืม เราให้หลายไปเลยนะ ให้ให้เท่าไหร่
สิบสี่
หมื่นสี่อ่ะ
หมื่นสี่พะนะพอ
อ๋อนี่หมื่นสี่โอ้ตัวไงเจ้าเจ้าหลายไปไหน
ยอมเพิ่นแปดพันห้า
อ๋อหมื่นแปดโอ้หมื่นเสียสี่พันเหมือนตัวนี้ <laughs> เสียมันเสียป่ะล่ะ
แปดพันแปดพัน
อืมนั่นสั้นหัวแล้ววะนะ โอ้ย่ายมันไปคักเนาะแม่ห้อยเนาะย่ายมันไปคักได้พะนะตัวผู้บ่แม่ห้อย
เมีย
อ๋อแม่หมื่นหมื่นแปดมันบ่ เอามีเบอร์โทรบ่หมื่นแปดนะคนอยากได้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าแปดห้า
แปดห้าแปดห้า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาแต่ตอนนี้เบียดเพิ่นให้หมื่นสี่
หมื่นห้า
หมื่นห้าแต่ว่าขันหมื่นห้านี่เงินที่เสียสามพัน ขันหมื่นสี่พอได้เนาะแม่ห้อยเนาะอืมพออยู่ใส่กับอุดหนุนเราไปแม่แยกลูกบ่ อืมเออแม่แยกลูกพี่น้องแม่แยกลูกโทรบอกโทรว่าโทรจิกโทรหาเพิ่นไปพี่น้องนี่นี่นี่อ่างามๆนี่ อืม
ใส่มาแล้ว
เฮ้ยนี่บ่ไต้หมื่นเฮ้ยไหนชุดนี่บ่
แล้วก็จำไม่ได้แหละ
หาเพิ่นให้สิเอาบ่ล่ะ ฮะ
ว่ากล้าขายหรอกง่ายดีให้ก็ได้
ตีแม่นแม่นให้กับบ่กล้าวะโอ้ย มัน
กล้าขายหรอกใส่เบิ้ล
ไต้หมื่นวันนี้เอาก็ยังห้อยสเปรย์ขีดเอา
เจ้าขายแล้วตัวเดียว
ตัวนี้
แล้วต่อตัวพี่
อ๋อต่อตัวพุ่น ให้ให้เสียวหลายไปไหนบัดนี้ หมื่นหาเป็นไดพอ <laughs> เอาเดี๋ยวเพิ่นก็ลดให้ดอกเนาะ อันแม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่สองแปด
อันนี้สองแปดพะนะ สองแปดตัวใหญ่นี่เนาะสองแปดก็พ่อบอกพ่อว่าอยู่ดิผสมยังก็ว่าไปเนี่ยเวียดเพิ่นก็มาเพียอีกแล้วเพราะฉะนั้นสิได้บ่ม่อมมาเนาะว่านี่บ่ม่อมแท้ๆละ เอาเบอร์โทรมาเนี่ยฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์
สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์อ่าตอนนี้มันยังอยู่เนาะแต่ว่าขันขันมาสนามก็มาอุดหนุนรถเนาะเออขันบ่อยากเมืองทางโทรศัพท์ก็ได้มาสนามรถเด้อพี่น้องอืมเราก็มาร้อยเอ็ดยโสเนาะประจำเห็นตลอด
มาตยโสเนี่ยละเราเห็นบ่ได้ไป
บ่ได้เศร้าได้ไปบ่ทีเดียวยังเห็นอยู่
ตัวมือไปจะที่ไปยโสแล้ว
อ๋อเศร้าแล้วอ่าเราขายยโสเด้อพี่น้องแต่ว่ายโสควายหลายเอาอุดหนุนเราไปมายโสพี่น้องมายโส เอาตลาดควาย ชมพู่วุฒิก็คือเชียงขวางก็คือคืนนี่พี่น้องการซื้อการขายก็ ม่วนอยู่บันเถาไปอืม อืม โอ้ผลออกอาวุธกันมานึงมาเน็ต ผูกเส้ออกเส้เอวไป อืมไม่ยังไงโอ้โอ้รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ป่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งมันเพิ่นป่ะ ได้ไป <laughs> เอาเอาเอาเป็นเนี่ยเอารางวัลที่หนึ่งเอาสวัสดีครับหมานไปไหมนี่
บ่หมานบ่
บ่หมาน
ขายยากแห้งมื้อนี้
จังได้ว่าขายยาก จักบาทละแม่นี่ขายยากอะ
เดี๋ยวหมื่นแปดพันห้าครับ
ฮะ
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นหมื่นแปดพันหาเมื่อท่านติ่งอยู่เนาะทองอีกตั้งหัก
ท้องเลย
โอ้ว่ามันได้ดีแล้วเนาะได้ง่วยทองมากกับหมื่นกว่าบาทหนึ่ง ออกลูกมากมันกับนี่ตัวกำไรอ่ะเป็นตัวแม่มันก็เป็นกำไรแต่เอานี่หมื่นหมื่นแปดเนาะ เอาเบอร์โทรในหมื่นแปดนี่
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หกหกแปด
หกหกแปด
เจ็ดสองศูนย์สี่ครับ
เจ็ดสองศูนย์สี่เอาโทรเข้ามาพี่น้อง
ห้อยนี่ตการครับ
ห้อยนิตการเออพ่ออยู่สนามใหญ่ก็อุดหนุนเราด้วยเนาะเออพ่อสนามอุดหนุนรถเร็วก็ไว้รถ
แม่น
เอาควายราคาพอแพงมาให้อยากได้งามอย่างนั้นก็เว่าไปอืมเช็คไปพ่อสนามก็มาอุดหนุนรถเลี้ยวรถเราผู้ละลองสิแหละเสียไล่ๆสิแหละ
โทรมาครับ
เออแบบใดโทรมาจัดมาได้มาสนามก็แวะหากันแล้วเนาะอ่าว่าต้องบอกว่าทำเพลงเห็นแล้วเลี้ยวใส่รถ <laughs> เอามันมันบ่อยมันมัน ครับผมอ้าวนี่พี่น้องเป็นกับมาประจำพอห้อยก็ได้ ทายเล่าประจำอืม เคยทายเคยหยังกันไป นี่ครับโอ้หลายตัวพี่น้องควาย เป็นไงหมานไปห้อยนุ่ม จักบาทละตัวเดียวจักบาทเลยนี่
คู่นี้สามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้าตกตัวละหมื่นกว่าบาทเองเนาะโอ้หมื่นกว่าบาทแม่ลูกแม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่แม่สาวก็ตัวผู้อันนี้นี่นี่นี่ลูกผู้ใดคือยัง
แม่สาวครับ
แม่สาวลูกผู้ใดนี่แม่สาวตัวนี้
ลูกบนบ้านให้
อ๋อบ้านบ้านก็งามอยู่เด้อพี่น้องนี่แม่สาวตีไปหมื่นหมื่นหกเนาะไอ้เนาะหมื่นหกแต่ว่ากันร่วมกันมันตกสามหมื่นสองบ่
สามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้า ตัวละหมื่นหก
หกหมื่นเจ็ดก็หมื่นหกนะ
เออหมื่นหกหมื่นเจ็ดพันห้าเนี่ยประมาณนี้แหละเอ้าบอกกันไปนี่แม่สาวเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยพอให้นุ่ม
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามสองห้า
สามสองห้า
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์โทรเข้ามาเออแต่การเด้อพี่น้องอุดหนุนเล่าไปห้อยนุ่มเพิ่นเฮ็ด เพิ่นฝากผลงานไปพี่น้องกันได้ดีเพิ่นกันกันติดใจเพิ่นกันอุดหนุนเพิ่นไปแล้วพี่น้องอุดหนุนเพิ่นไปควายเพิ่นก็เอามาเนาะ ห้อยนุ่มๆเนาะเพิ่นก็สร้างก็ได้กันอ๋อติดตามเพิ่นไปติดตามเพิ่นไป นี่หลายแล้วพี่น้องควาย จักบาทละไส้เนี่ย ฮะของพ่อให้องค์บ่ไม่ไป อ๋อ ของพ่ออ้วนบ่เอาเอาเอาเราบ่อยู่พี่น้องเราบ่อยู่ ตลาดควาย อ่าคือขึ้นนี่พี่น้องคือขึ้นอ่ะ เป็นบรรยากาศที่ ซื้อง่ายขายของ ผู้มาสนามก็เรียกเอาแล้วพี่น้องมาสนามก็เรียกเอาเมืองเอา อืมแต่ว่าที่ถามจังใดควายก็หลาย อืม มันสิเบิดก็บ่เบิดจักเทียอืม อืมคนก็เขาเจ้าก็เอาไปครับพี่น้องเวียดนามเอาไปนี่ผู้เราบอกพ่วงรถยังไปเด้ แต่ว่ามันผันบ่เบิด เนี่ยจังซี่น่ะเนี่ยเอาไปเรียบร้อยนะ เดี๋ยวนี้ซื้อไปนี่เขาเจ้าก็ซื้อคักอยู่ได้เวียดก็ได้ แต่ว่ามันผัน ควายบ้านเฮาหลายวันเอาไปหลายงัวก็หลายควายก็หลาย มันเบิดบ่เป็นเนี่ยเป็นมาเพิ่นก็ได้ขายดิ ไปเพชรบุรีเอาสวัสดีครับพ่อยอดนี่หมาโน่มาเนี่ย เล่มๆมานะอ๋อพ่อยอดก็ได้เล่มๆอยู่พี่น้อง โอ้ตัวนี้สูงแต่ นี่เท่าไหร่ก็
เปิดสามหาครับ
สามหมื่นห้า แม่ลูกก็ยังสูงแต่
โอ้ยกล้วยแสนปลายตะกี้พุ่นละ
โอ้สูงร้อย หาได้อยู่ดีเนาะได้ปะร้อยหาได้ปะ
ครับร้อยสี่สิบสี่สิบห้านะ
ร้อย สี่สี่สี่ห้าพะนะ ควายแสนกว่าแต่เดี๋ยวนี้ขายราคาสี่หมื่นบาท เท่าไหร่กะ
ห้องสามสิบห้า
ห้อยสามสิบห้าสี่หมื่นบ่เอาสามสิบห้านี่โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่นี่ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้
เอาไว้โทษเราเลย
โอ้มาแต่ห้อยองค์ตัวนี้มันบ่ เห็นบ่ที่ห้อยองค์บ่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องมาแต่ตะการเนาะ
โทรไว้ได้ไว้โทร
โทรไว้ได้ไว้โทรซาได้ซาอยากหาให้บ่ไปเออนี่ราคาเบาๆเราไปประจำร้อยเอ็ดยโสพี่น้องอืมประจำร้อยเอ็ดยโสราคาตามนี้พี่น้องงามๆตลาดควายก็คึกขึ้นอยู่พี่น้อง ผู้ซื้อผู้ขายก็เรียกกันไปบ้างเมืองกันก็คัก อันนี้ควายที่เป็นควายกำพร้าที่ใดบุอ่ะนี่ข้างลูกนี่ข้าง ให้พ่อใหญ่ไปเนี่ย โอ้ยเอา เอาเอาเอา ตลาดควายเชียงหวางยโส เอาทางกันก็แค่เอามันไปตลาดควายเชียงหวางยโสก็นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ